มาสักพักหนึ่งนะครับ ผมได้ทำการเก็บกล่อง เก็บสมบัตินะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรด attack นะครับ แล้วผมก็ สุ่มได้ตัวนี้มา อ่า มาหมุนสักรอบ ได้น้ำอะไรก็ไม่รู้มาอีกแล้วนะ เอิ่มใช้ไปแล้วนะ ตอนนี้เราเลเวลสามนะ เราจะสู้แสน ใน สัตว์ประหลาดที่เหมือนเรา งำงำงำ ตีก็สามหมื่นนะครับน้องๆไอ้เชี่ยโดนสองตัวชิบหายผมโดนลุมมะเนี่ย มาเด้มาเด้เวน ล้านกว่าแล้วเหรอ ล้านกว่าแล้วไงเฮ้ยเราอะเก่งเหรอ เก่งมาจากไหนให้มันตีอัตโนมัติดิผมจะกิน เพิ่ม attack โอ้โอ้โหเลือดเราไปแค่ห้าหมื่นของมัน ยังเป็นแสนอยู่เลยเฮโลสู้ได้ไหมเนี่ยหนี หนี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 มันตามไหมไม่ตามเนาะโอ้โหสู้ไม่ไหววะ <laughs> กินเพิ่มเลือดได้ เสียดายเกมนี้มันสู้กับเพื่อนไม่ได้ไม่งั้นน่าจะสนุกไอ้กล่องอะไรอะกล่องดีป่ะกล่องดีอะ ไม่เคยเก็บ โอ้โหแม่ง ใช้เงินด้วยไปกอด ล้านกว่าเลยเหรอ ของของคงไม่ดีอะไปดีกว่า มันจะมีเนี่ยกล่องกล่องตรงนี้มันจะเก็บเนื้อสามารถเพิ่มการโจมตีได้ Attack ฮิวเลือดหรือว่าอะไรพวกนั้น นี่ไง สุ่ม สุ่มได้ของก็จะมี รีเลือดเพิ่มการโจมตี ไอ้วิวัฒนาการละ เป็นตัวแดงตีก็สี่หมื่นห้าเลยครับ อืม แต่ก็ยังน้อยแค่สี่หมื่นเอง เขาตีมันแสน เห็นค่า เราพันนี้แล้วเลือด เลือดของเขา หนึ่งจุดแปดสอง เอ็ม ของเรา แสนสาม มาเด็กเวนเก่งอ่ะเก่งอ่ะเก่งอ่ะ ขวิดมาเลยขวิดมันขวิดมันขวิดมัน นั่นแหละขวิดมันเอาหัวทิ่มเข้าไปกัดตูดมัน กัดหำมัน <laughs> มาเลยเลือดค่าเยอะเว้ย เมื่อยอัตโนมัติไปขี้เกียจ รีเลือดรีเลือดมาจบ ต่อไม่ให้รีเลือดพี่ก็สู้ได้ ขอกินเลือดหน่อย งำงำขอกินเลือดหน่อย เติบโต โอ้โหใช้ตังค์ซื้อ เกมมันไม่หนุกตรงที่มันสู้กับเพื่อนไม่ได้ อยากสู้ข้ามขั้นอะ ไปเก็บกล่องก่อนเผื่อได้ของสุ่มเกี่ยวกับ Attack Attack ป่ะ อ๋อ Defense อ่ะ ได้ Defense จะได้แข็งแกร่ง อ่ะ เพิ่มไม่ให้หมดเลย เดี๋ยวไปสู้ตัวที่มันโหด ตอนนี้เราโจมตีเท่าไหร่วะ สามพันสองเหรอ ตีตีละห้าหมื่นกว่า ส่วนเงินนี้ผมยังไม่รู้เลยไปทำอะไร มันไม่มีอะไรให้ซื้ออะ อ้าวชิบหายไปทิ่มไปกัดมันเฉย level up ความท้าทาย คืออะไรไม่รู้ วี ไอ พี level เก้า ร้านค้าก็ไม่เห็นจะใช้เงินซื้อได้เลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาเงินไว้ทำอะไร มันก็มีแต่ให้เติม เลือดครึ่งหลอดกัดมัน ตายไปซะ งำงำงำอร่อย และเกมก็ดันวิ่งไม่ได้นี่นะคือปัญหา สู้เลเวลแปดเลือดสิบเอ็ดล้าน ถามจริง กด กดกันตาย เลเวลแปดแผ่นที่สองต้องเลเวลแปดเลยเหรอ โอ้กัดนานเป็นชาติเลยเด็กกว่าจะลดแบบ ไม่เอาขี้เกียจ มันมีตัวอะไรตามตูดมาโหล อ๋อ ตัว อ๋อ นี่ไงเงินใช้ได้ สุ่มสัตว์เลี้ยง เรามีอยู่สอง สองหมื่น เปิด อ่า หายากได้หมู หมูนี่ ไม่เห็นยากเลย หมูอีกแล้ว อีพิก ได้ตัวนี้มาใช่ไหมคุณเจ็ด เงินหมด หมดตูดแล้ว ใส่ของที่ดีที่สุด อ่า คูณสาม คูณสาม อ่า อันนี้ อันนี้ ผสมได้ปะ อุปกรณ์เสริมไม่เพียงพอ โอเค ไม่เป็นไร ขอ ขอกัดสักเฉื่อเลย อ๋อ กัดทีละเก้าหมื่นกว่า ไกล เกินไป สุ่มมา ได้เงินหนึ่งพัน โอ้ อันนี้คูณห้า ตัวธรรมดา ตัวสีขาวคือตัวของดี โอ้ โอ้โห ดวง อะไรมันจะเกลือขนาดนั้นนะฮะ ถามจริง เอาจริงดิ เอ็งจะเกลือทุกลูกไม่ได้นะ สีอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวนี้ ลูกสุดท้ายแล้วนะ โอ้ ดวง ช็อกเลย ดวงแม่งห่วยมาก เออ ดวงห่วย ห่วย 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 มันจะห่วยไงละ งำ งำ โอเค เดี๋ยวเอากล่องนี้ดีกว่า แล้ว defense อ่ะ เสริมค่าป้องกัน กลายเป็นตัวนี้แล้ว โอ้โห กัดทีเดียวแตก กัดทีเท่าไหร่อ่ะ แสน แสนแปด เพิ่ม เอช พี เลือดอึดถึกทน ชิมเลือดหน่อย อ่า มีกล่องให้เก็บด้วย กัดตัวนี้ อ่า ชิมเลือด เพกะ ยืนทำไม ไดโนเสาร์อันธพาล เพิ่ม เอช พี เลือดอึดทน ได้รับเนื้อหนึ่งชิ้นปะ เอา เพิ่ม defense อ่ะได้อยู่ สามพันแล้วไงกัดทีละแสนแปดไปเลย รังแกเด็กอืม เลือดแสนสองกัดทีเดียวน่าจะแตกอ่านั่นไง ทำมันเก่งอะตอนแรกอะฮะอ๋อตัวนี้เป็นล้าน เป็นล้านก็สู้เว้ย เลือดเก่งอะเก่งเจ๋งอะเราอะงำ แตก อันนี้สิบหกล้าน ก็เหมือนจะเร็วแต่ก็ไม่เร็วอะช้าเหมือนเดิม เลือดสิบเอ็ดน่าจะนานอยู่ แต่ก็สู้ไปเลยมาเลยครับมาเลยครับ สู้ได้ก็สู้สู้ไม่ได้ก็ตาย เมื่อยน่ะอ่ะสู้อัตโนมัติไป ตาย แอะ <laughs> ฉกเป็นงูเลยหรือว่าไปเหมือนงูเหมือนกันนะ ของขวัญมากมาย วาดหลงชอบเกมอ๋อ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ลูกกระจอก งำ รังแกเด็ก <laughs> ฟาร์มเงิน เหมือนไม่มีคนเก็บกล่องเลยเขารู้กันว่าว่ามันจำเป็นต้องเก็บกล่อง เขาอาจจะเก่งกันอยู่แล้วก็ได้ไม่รู้สินะ โอ้ไม่มีค่า defense มาอยากได้ attack เลย แต่ defense ก็ดีในในระดับของมันนะนะ เขาเลเวลเจ็ดเขาแบบเหมือนจิ้งจกเลยวะ มาเลยครับมาเลยครับแม่ตัวแตกไปเลย มาเลยเลือดล้านแล้วไงพี่เลือดแค่เท่าไหร่เองแสนกว่า ตาย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ สมมา ติ้วติ้ว ได้เงินห้าพันโหน้อยจัด พวกเลือดล้านกว่าสู้ผมไม่ได้นะเออ อ่า เก่งเนี่ย แอตแทก เออ เนี่ยแหละ ของได้ จัดทีละสองแสนไปครับ น้องๆ เกมเล่นเอามัน ไม่มีอะไรหรอก ให้เขาทิ้งเหยื่อไว้ ง่ำ คืออะไรอ่ะ กากบาทเอาอ่ะ หรือไม่เอา โอ้ เชี่ย เลือดสิบเอ็ดล้าน ตัวนี้คือตัวถูกสุดคูณหก โอ้โห ไปคูณยี่สิบเลย เปิดหนึ่งตัวเด้ ห้าพัน ไอหมู เอ้ย ได้ของได้คูณเจ็ดก็ยังดี อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมูอ่ะ อีปิกว่ะ มาแล้วว่ะ ใส่ของที่ดีที่สุด คูณห้าคูณเจ็ด ใส่ของง่ำเด้ แสน สองแสนหก จากสองแสน ห้าคูณเจ็ด สองแสนแปด อ่ะ ไปเอากล่องก่อน ขอเป็น แอทแทก ได้ไหม แอทแทก อ่า มาเลย จากที่เท่าไหร่ สองแสนเก้า cover ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เลือดแม่งเพิ่มน้อยมาก นี่ไง เวลาเลือดมันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มแค่ สามพันกว่า แล้วดูเลือดเราเด้ โคตร สองล้านแล้วไง กัดไม่กี่ทีก็มั่ง งำงำ สู้ตัวตัว เลือดเยอะมันได้ เงินดีนะ สู้กับพวกเลือดน้อยคือแบบมันได้เงินน้อย คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรวะเติบโต เพิ่มความเร็วในการเติบโตงั้นเหรอ นับเป็นเรื่องที่ดี ไหนละกล่องกล่องยังไม่งอกเหรอ ไอ้กล่องไม่งอกว่ะ ยังไม่ได้เวลามั้ง ได้กล่องแล้วครับ อ่ากล่องมาแล้ว กล่องตรงนี้อีก เพิ่มเลือด ไม่มีอะไรอยากได้เท่า Attack อีกแล้ว Attack คือดีสุด Defense โอเคเร่งการเจริญเติบโต เพื่อจะได้กลายร่างเขาในเร็วๆวัน โอ้ไม่งจะเพิ่มเลือดอย่างเดียววะ Attack มันหายไปไหนหมด ฉกมันยิ่งจกเลย ดื่มเลือดฉลองชัยชนะอ๋อ โอเคได้ Attack เพิ่มสามแสนยัง เกือบแต่ยังไม่ถึง เฮ้ยสู้ตัวใหญ่ได้เนื้อเหรอ มันก็ดีเลยครับสู้เลย ก็ไม่ งำงำ เดี๋ยวสู้ตัวสายพันธุ์เดียวกันเลย เอส พี สิบเอ็ดล้านแล้วไงวะ ฮะ เก่งอ่ะ โจมตีทีละแสนนะเราอะ ไอ้ทีละหมื่นเอง ของเราตีที่สองแสน ทำไมมันดูมันมันตีเราแรงจังวะ มันตีผมแรงวะเนี่ย เห็นแล้วเว้ย อย่าตามมานะ ขอตีพวกกระจอกกินเลือดก่อนเนี่ย คนเล่นเหลือสองคน เกมมันน่าเบื่อนะ เกม Roblox มันไม่ใช่ทุกเกมแล้วนะที่มันจะสนุก เลเวลแปดถึงจะไป map สองได้งั้นเหรอ แค้นนี้ต้องชำระ กลับมาชำระแค้นฝ่ะ โทษทีนะไอ้หนุ่ม ถึงนายจะสายพันธุ์เดียวฉันแต่นายแค่ตัวใหญ่เฉยๆนะ โอ้ยได้เป็นหมื่นเลยล่ะ เปิดมา ขอแบบ โอ้โห หมูอีกแล้ว ดับเบิลหมู เกลือล้วนๆ เกลือจัด เกลือกว่านี้มีอีกไหม โอเค ได้คูณห้ามาก็ยังดี อะไรก็ได้ที่ไม่ไม่ใช่หมู โอ้ย เงินหมด หมดตูด บ้าเอ้ย ผสมได้ป่าวะ ผสมกันได้ ผสมกันได้ก็ดีเถอะครับ ใส่ที่ดีที่สุดให้ฉัน อ่า จัดทีสับเมื่อกี้เกือบสามแสน สี่แสนกว่าไปแล้ว ป้าเอ้ย นี่สินะที่เขาเรียกว่าวิวัฒนาการ มีผีเสื้อด้วย ดิเมื่อกี้เราสู้ตัวนี้แทบไม่ได้แต่ตอนดูดูดิโอ้โหเลือดต้องไหลไปน้ำเลย เอ๊ะถึงจะสายพันธุ์เดียวคนละไซส์เว้ยสู้ได้เว้ย ถึงแม้ตัวจะเล็กแต่ใจใหญ่ เพิ่มค่า defense เปิด อะไรก็ได้มาเถอะ เดี๋ยวมาผสมเอา ไม่พอ หมูผสมปั๊บหมา หมู สองคูณสามว่ะ ได้พันเดียวเองโอ้น้อย น้อยนิดกระจิตเล็กกระจ้อยลอย ก็สำหรับเกมนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับเราพบกันใหม่ในเกมหน้าเนาะส่วนวันนี้ก็ แค่นี้แหละเออบ๊ายบายไปแล้ว แต่ขอตีตัวนี้ก่อนนะ <laughs> มาเลยครับมาเลยครับตัวใหญ่แล้วไงฮะเราอะ แฉวะตายไปเลย เอ้ยวิวัฒนาการโชว์ปิดคลิปไปดิ กลายเป็นตัวเท่านี้แล้วเว้ยก็ไม่ไม่ตัวเล็กเหมือนเดิม